สวัสดีค่ะ ปอยมาแชร์มาแล้วค่ะ วันนี้มาแชร์วิธีการอ่านพระราชบัญญัติภาษีสรรพสามิตปี 2560 นะคะ ในหมวดที่ 1 เหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้มาในส่วนที่ 4 ค่ะ คลังสินค้าทัณฑ์บน ไปดูกันเลยว่า คลังสินค้าทัณฑ์บนในพรบสรรพสามิตเขากล่าวไว้ว่ายังไงบ้างนะคะ คลังสินค้าทัณฑ์บนในส่วนที่ 4 เริ่มที่มาตรา 40 นะคะ มาตรา 40 เขากล่าวว่าผู้ใดประสงค์จะตั้งคลังสินค้าทัณฑ์บน ให้ยื่นคำขออนุญาตต่ออธิบดี การขออนุญาตและการอนุญาตตามวรรคหนึ่งให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในที่กำหนดในกฎกระทรวง หมายความว่าวิธีการในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่สรรพสามิตเนี่ย มันก็จะมีกฎกระทรวงรองรับในมาตรา 40 นี้นะคะ โอเค มาตรา 41 ในกรณีที่อธิบดีไม่ออกใบอนุญาตตั้งคลังสินค้าทัณฑ์บน ผู้ขออนุญาตมีสิทธิอุทธรณ์เป็นหนังสือต่อรัฐมนตรีภายใน 30 วันนับแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งการไม่ออกใบอนุญาตเนาะ อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไร แล้วก็ให้รัฐมนตรีพิจารณาอุทธรณ์ให้แล้วเสร็จภายใน 60 วันนับแต่วันที่ได้รับอุทธรณ์คำวินิจฉัยของรัฐมนตรีให้ถือเป็นที่สิ้นสุด มาตรา 41 มี 2เขาเรียกอะไรอะ สองช่วง ช่วงแรกคือคุณขอตั้งคลังสินค้าทัณฑ์บนไปแล้วใช่ไหม แล้วไม่ได้รับอนุญาตจากอธิบดี อธิบดีไม่ให้อ่ะ ไม่ให้ตั้ง คุณอุทธรณ์ได้ คุณใช้สิทธิ์คุณอุทธรณ์ได้นะคะ อุทธรณ์ต่อรัฐมนตรี ให้รัฐมนตรีพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 60 วัน นับแต่วันที่ได้รับอุทธรณ์นะ แล้วก็คำวินิจฉัยเนี่ยของรัฐมนตรีก็คือถือว่าสิ้นสุดแล้ว อุทธรณ์ไม่ได้อีกแล้วนะคะ รัฐมนตรีก็จบที่รัฐมนตรีเลยนะ อันนี้มาตรา 40 ประมาณนี้นะคะ มาตรา 41 เจ้าของคลังสินค้าทัณฑ์บนต้องแสดงใบอนุญาตตั้งคลังสินค้าทัณฑ์บนไว้ในที่เปิดเผยซึ่งเห็นได้ง่ายนะ คลังสินค้าทัณฑ์บนไม่ใช่ว่าเอาไปเก็บไว้ในแฟ้มนะ หรือว่าแบบขออนุญาตถูกต้องแหละ แต่ว่าเอาไปแบบใส่ไว้ในข้างเอกสารกองเอกสารข้างหลังอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เพราะว่าถือว่าถูกระบุในพรบว่าคุณต้องปฏิบัติดังนี้ คือต้องติดไว้ในที่ที่เห็นได้ง่ายนะคะ มาตรา 43 ในกรณีที่ใบอนุญาตตั้งคลังสินค้าทัณฑ์บนชำรุดในสาระสำคัญนะ หรือสูญหาย ให้เจ้าของคลังสินค้าทัณฑ์บนยื่นคำขอใบแทนใบอนุญาตตั้งคลังสินค้าทัณฑ์บนต่ออธิบดีหรือสรรพสามิตพื้นที่แห่งท้องที่ที่คลังสินค้าทัณฑ์บนตั้งอยู่ภายใน 15 วันนับแต่วันที่ได้ใบอนุญาตตั้งคลังสินค้าทัณฑ์บนตั้งแต่วันที่ได้ คือตั้งแต่วันที่รู้ว่าใบอนุญาตชำรุดหรือว่าสูญหายนะ ใบแทนใบอนุญาตคลังสินค้าทัณฑ์บนให้ถือว่าเป็นใบอนุญาตตั้งคลังสินค้าทัณฑ์บนได้นะคะในกรณีที่ชำรุดเสียหายสมมติว่าติดไว้ข้างหน้าเนาะหน้าคลังสินค้าทัณฑ์บนแล้วไม่มีอะไรป้องกันเนี่ยโดนฝนสมมุตินะโดนฝนแล้วก็สาระสำคัญมันหายไปคุณก็ไปขออนุญาตขอใบแทนซะในพื้นที่ในสรรพสามิตพื้นที่ที่คุณคลังสินค้าทัณฑ์บนท่านอยู่สมมติว่าตั้งอยู่ที่เชียงใหม่คุณก็ไปขอสรรพสามิตพื้นที่เชียงใหม่ประมาณนี้นะคะสาระสำคัญอันนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะภายใน15วันนับแต่วันที่ ใบอนุญาตชำรุดหรือเสียหายนะคะ มาตรา 44 เจ้าของคลังสินค้าทัณฑ์บนต้องเสียค่าธรรมเนียมใบอนุญาตตั้งคลังสินค้าทัณฑ์บนค่าธรรมเนียมคลังสินค้าทัณฑ์บนรายปีนะแล้วก็ค่าธรรมเนียมใบอนุญาตใบแทนใบอนุญาตคลังสินค้าทัณฑ์บนตามที่กำหนดไว้ในบัญชีอัตราค่าธรรมเนียมท้ายพรบนี้มันจะมีขอใบอนุญาตการตั้งขออนุญาตเนี่ยก็จะมีค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่าธรรมเนียมรายปีที่คุณต้องเสียแต่ละปีด้วยนะคะประมาณนี้เลยมาตรา 44 ไม่ซับซ้อนมาตรา 45 เจ้าของคลังสินค้าทัณฑ์บนต้องใช้คลังสินค้าทัณฑ์บนเป็นที่เก็บสินค้าที่ยังไม่ได้เสียภาษีของ ผู้ประกอบอุตสาหกรรมเท่านั้นนะ จากการรับการจ่ายการเก็บรักษาและการทำบัญชีคุมสินค้าตามวรรคหนึ่งให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่อธิบดีกำหนดนะคะคือหลักๆของคลังสินค้าทัณฑ์บนเนี่ยคือเหมือนคุณผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมแล้วคุณยังไม่เอาออกไปขายทันทีคุณผลิตไว้เป็นสต็อกใช่ไหมคุณก็ต้องเอาไปเก็บไว้ในคลังสินค้าทัณฑ์บนเท่านั้นนะประมาณนี้แล้วก็การรับการจ่ายของออกนอกคลังเนี่ยหรือการเก็บรักษาใดๆเนี่ยต้องทำบัญชีคุมให้ครบถ้วน cover อย่าให้มีสินค้าสูญหายไปถ้ามีสูญหายไปจากคลังสินค้าทัณฑ์บนก็เป็นเรื่องทันทีคุณก็ต้องมีการดำเนินการประเมินภาษีทันทีนะคะ โอเคมาตรา 46ผู้ใดประสงค์จะเปิดคลังสินค้าทัณฑ์บนต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานสรรพสามิตซึ่งประจำอยู่คลังสินค้าทัณฑ์บนนั้นหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากอธิบดีเนาะอันนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าจะเข้าไปเปิดก็ได้นะคะต้องได้รับอนุญาตจากเจ้าหน้าที่สรรพสามิตที่ไปควบคุมอยู่ตรงนั้นก่อนนะคะก็จะประมาณนี้เนาะมาตรา 47 ผู้ที่เข้าไปในคลังสินค้าทัณฑ์บนต้องเป็นผู้ที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะและก็ต้องเข้าไปต่อหน้าเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานสรรพสามิตซึ่งอยู่ประจำคลังสินค้าทัณฑ์บนนั้นหรือเจ้าพนักงานที่ได้รับมอบหมายจากอธิบดีเท่านั้น ถ้าได้รับอนุญาตแล้วแต่ไม่มีเจ้าพนักงานถ้าตามมาตราเนี้ยระบุตามมาตราเนี้ยก็คือว่าขออนุญาตจะเข้าไปก็ต้องขออนุญาตและจะขออนุญาตก็ต้องมีเจ้าพนักงานของสรรพสามิตที่ประจำอยู่ตรงนั้นน่ะก็คือต้องอยู่ด้วยนะคะไม่ใช่ว่า ขอแล้วด้วยวาจาโทรไปขอ เจ้าพนักงานแล้วก็เข้าไปได้เลยสมมติว่ามันเกิดความเสียหายขึ้นเจ้าพนักงานก็อาจจะโดน157ได้เนาะอันนี้แบบคิดเผื่อเคสที่แบบว่าเผื่อจำมาตรานี้ได้เฉยๆนะมันยังไม่เคยเกิดขึ้นนะปอยยังไม่เคยมีประสบการณ์ว่า เข้าไปโดยที่ไม่มีเจ้าพนักงานของสรรพสามิตอยู่นะคะ ซึ่งเขาก็รู้อยู่แล้วเจ้าของคลังสินค้าทัณฑ์บนก็ต้องทราบอยู่แล้วนะคะ ว่ามีหลักปฏิบัติยังไงบ้างนะคะ ไปที่มาตรา 48 มาตรา 48 กล่าวว่าในกรณีที่มีสินค้าขาดไปจากบัญชีคุมนะ ให้ถือว่าความรับผิดอันจะต้องเสียภาษีเกิดขึ้นในเวลาที่สินค้านั้นขาด หรือพบว่าขาดไปจาก บัญชีคุม และให้เจ้าของคลังสินค้าทัณฑ์บนเสียภาษีสำหรับสินค้าที่ขาดไป พร้อมกับเบี้ยปรับเงินเพิ่ม อาจจะมีเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่าสินค้านั้นสูญหายเพราะเหตุสุวิสัยหรือเหตุผิดพลาดในการตรวจนับปริมาณสินค้าอันไม่ได้เกิดจากความจงใจหรือประมาทเลินเล่อของเจ้าของคลังสินค้าทัณฑ์บนมาตรานี้คุ้นๆมาตรา 48 จะถูกใช้ในสำนวนตรวจสอบภาษีเราต้องประเมินภาษีบ่อย เพราะว่ามันจะโยงไปถึงว่าสินค้าขาดไปจากบัญชีคุมก็มีการประเมินทันทีถ้าไม่สามารถอธิบายได้ว่าเกิดจากเหตุสุดวิสัยหรือเหตุที่ไม่สามารถจะควบคุมได้อย่างเช่นอุทกภัยหรือภัยพิบัติทางธรรมชาติอะไรเงี้ยอันนี้ถือว่าเป็นอ้างอิงว่าสามารถที่จะเอาไปอ้างได้ว่า มันสินค้ามันขาดไปเพราะเหตุสุดวิสัยแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีอันนั้นนั่นคือเคสนั้นนะคะ ประมาณนี้เนาะ มาตรา 49 ในกรณีที่เจ้าของคลังสินค้าทัณฑ์บนประสงค์จะโอนใบอนุญาตให้แก่บุคคลอื่นให้เจ้าของคลังสินค้าทัณฑ์บนผู้ประสงค์จะรับโอนใบอนุญาตขออนุญาตต่ออธิบดีสมมุติว่าปอยเนี่ยจะโอนให้ท่านที่ฟังอยู่เนาะปอยจะโอนให้นาย A ให้นาย A เนี่ยผู้ที่ประสงค์จะรับใบอนุญาตอ่ะขออนุญาตต่ออธิบดีด้วยเข้าใจไหมคะจะประมาณนี้เนาะการขออนุญาตและการอนุญาตตามวรรคหนึ่งให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดในกฎกระทรวงดังนั้นมาตรานี้ก็จะมีกฎกระทรวงมารองรับอีกทีหนึ่งในตอนปฏิบัติงานโอเคมาตรา 50 ในกรณีที่เจ้าของคลังสินค้าทัณฑ์บนประสงค์จะเลิกกิจการให้ขออนุญาตต่ออธิบดีพร้อมกับแจ้งเป็นหนังสือให้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมซึ่งนำสินค้าไปเก็บไว้ในคลังสินค้าทัณฑ์บนนั้นทราบ ถ้าเด็กๆที่จบใหม่งงว่าเอ๊ะทำไมจะต้องแจ้งในเมื่อ คลังสินค้าทัณฑ์บนเนี่ยเป็นได้คลังสินค้าทัณฑ์บนที่บริษัทที่เขาเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเองอ่ะมีคลังสินค้าทัณฑ์บนของตัวเองหรือผู้ประกอบการคลังสินค้าทัณฑ์บนไม่ได้มีบริษัทผลิตใดๆเลยแต่ว่าตั้งเป็นคลังสินค้าทัณฑ์บนเฉยๆเลยก็ได้เขาก็ต้องมีการเก็บสินค้าที่เขาไม่ได้ผลิตอะค่ะคือเขาก็ประกอบธุรกิจคลังสินค้าทัณฑ์บนอย่างเดียวดังนั้นเขาก็เลยต้องแจ้งผู้ประกอบการอุตสาหกรรมที่เขาเอาสินค้ามาเก็บในคลังสินค้าทัณฑ์บนเนาะให้ทราบนะเมื่อผู้ประกอบการอุตสาหกรรม <coughs> ได้รับแจ้งตามวรรคหนึ่งแล้วเนี่ยให้ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้วงเล็บ1นำสินค้าไปเก็บไว้ในโรงงานอุตสาหกรรมหรือในคลังสินค้าทัณฑ์บนอื่นตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่อธิบดีประกาศกำหนด วงเล็บ2ชำระภาษีสำหรับสินค้าภายในระยะเวลาที่อธิบดีกำหนด มี2วงเล็บเนี่ยมีให้เลือกว่าจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้จะเอาไปเก็บในคลังสินค้าทัณฑ์บนอื่นก็ได้หรือว่าจะชำระภาษีแล้วเอาออกไป สู่ตลาดเลยก็ได้ขออนุญาตนะคะ โอเค อธิบดีจะอนุญาตให้เจ้าของคลังสินค้าทัณฑ์บนเลิกกิจการ ได้ก็ต่อเมื่อผู้ประกอบการอุตสาหกรรมได้ดำเนินการตามวรรค2แล้วคือ ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมที่นำสินค้าไปเก็บในคลังสินค้าทัณฑ์บนเนี่ย ดำเนินการตามวงเล็บ1และวงเล็บ2แล้วเท่านั้นเนาะ <coughs> โอเค มาตรา 51 ในกรณีที่ปรากฏว่าเจ้าของคลังสินค้าทัณฑ์บนฝ่าฝืนบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัตินี้กฎกระทรวงหรือหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่อธิบดีประกาศกำหนดตามพระราชบัญญัตินี้และการฝ่าฝืนดังกล่าวก่อให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงอธิบดีมีอำนาจสั่งเพิกถอนใบอนุญาตคลังสินค้าทัณฑ์บนได้แต่ต้องแจ้งการเพิกถอนนั้น เป็นหนังสือให้เจ้าของคลังสินค้าทัณฑ์บนทราบล่วงหน้าอย่างน้อย15วันถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นและอธิบดีเห็นว่าจะเพิกถอนใบอนุญาตนั้นอธิบดีจะต้องแจ้งอย่างน้อยล่วงหน้า15วันการดำเนินงานของหน่วยราชการเราอะถ้าสมมติผิดเพี้ยนคือถ้าไม่ได้อย่างน้อยล่วงหน้า15วันใช่ไหมอันนี้มองในแง่ผู้ปฏิบัติงานแล้วแบบเราเคยโดนเตือนมาว่าการทำงานอะทำงานเผื่อขึ้นศาลเสมอ ดังนั้นถ้าเราผิดเพี้ยนไปจากข้อความนี้ปุ๊บอะ ถ้ามันมีการฟ้องร้องกันทนายฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสามารถใช้ช่องว่างเนี้ยในการฟ้องกรมเราได้เนาะอันนี้พูดเป็นเคสเฉยๆนะดังนั้นเนี่ย ก็ตั้งแน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องแจ้งให้ทราบอย่างน้อยล่วงหน้า15วันถ้าแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อยแค่10วันเนี่ยโอเคเราถือว่าเราละเว้นมาตรานี้แหละแล้วก็อาจจะเป็นช่องว่างให้โรงงานอุตสาหกรรมเขาแบบมีช่องฟ้องเราได้ถูกไหมคะดังนั้นก็ ยึดตามนี้คือปอยพยายามจะเล่าเป็นเนื้อเรื่องไปด้วยเผื่อแบบจะได้จำได้เนาะ แล้วก็ในวรรค2เขาบอกว่าเจ้าของคลังสินค้าทัณฑ์บนที่ถูกเพิกถอนใบอนุญาตตามวรรค1เนี่ยมีสิทธิอุทธรณ์ได้นะเป็นหนังสือต่อรัฐมนตรีอุทธรณ์ต่อรัฐมนตรีนะคะภายใน30วันนับแต่วันที่ได้ทราบคำสั่งและมีสิทธิ์ดำเนินการไปพลางก่อนได้จนกว่าจะมีคำวินิจฉัยของรัฐมนตรีในระหว่างความหมายคือในระหว่างที่คุณอุทธรณ์เนี่ยคุณดำเนินการ ยังดำเนินการอยู่ได้ยังไม่ต้องปิดคลังนะคะ แล้วก็วรรคต่อมาเขาบอกว่าให้รัฐมนตรีพิจารณาอุทธรณ์ให้แล้วเสร็จภายใน60วันนับแต่วันที่ได้รับอุทธรณ์นะคำวินิจฉัยของรัฐมนตรีให้เป็นที่สิ้นสุดเนาะ wording เหมือนเดิมคือให้รัฐมนตรีวินิจฉัยตอนไหนสิ้นสุดก็คือสิ้นสุดของสิ้นสุดที่รัฐมนตรีนะคะ ประมาณนี้ มาตรา52เขากล่าวว่าในกรณีที่เจ้าของคลังสินค้าทัณฑ์บนละทิ้งคลังสินค้าทัณฑ์บนโดยเจ้าพนักงานสรรพสามิตไม่อาจติดต่อได้นะหนึ่งหรือถูกเพิกถอนอนุญาตเคสที่2เนาะเคสที่1คือติดต่อไม่ได้เคสที่2ถูกเพิกถอนใบอนุญาตตามมาตรา51อธิบดีมีอำนาจสั่งให้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเนี่ยซึ่งนำคลังสินค้าไปเก็บไว้ในคลังสินค้าทัณฑ์บนนั้นเนี่ยปฏิบัติ ตามมาตรา50วรรค2โดยอนุโลม ก็ไปดูว่ามาตรา50วรรค2เขากล่าวว่าอะไร คือ มาตรา 50 วรรค 2 กล่าวว่าชำระภาษีสำหรับสินค้านั้นนะคะ มาตรา 50 วงเล็บ 2 เขากล่าวไว้ว่าอย่างนี้นะ แล้วก็มาตรา 53 เขากล่าวว่าให้ในกรณีที่เจ้าของคลังสินค้าทัณฑ์บนประสงค์จะเลิกกิจการ ถูกเพิกถอนใบอนุญาต หรือละทิ้งคลังสินค้าทัณฑ์บน ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมซึ่งเก็บสินค้าไว้ในคลังสินค้าทัณฑ์บนนั้น ไม่ปฏิบัติตามมาตรา 50 วงเล็บ 2 50 วงเล็บ 2 คืออะไรเสียภาษีนั่นเอง ภายในระยะเวลาที่อธิบดีกำหนด ให้อธิบดีมีอำนาจสั่งให้เจ้าพนักงานสรรพสามิตนำสินค้าที่ตกค้างอยู่ในคลังสินค้าทัณฑ์บนนั้น ออกไปขายทอดตลาดได้ ถ้าคุณไม่ยอมเสียนะ ตามมาตรา 53 ที่กล่าวมาเนี่ย ถ้าคุณไม่ยอมเสียเลย มันมีการเลิกกิจการ มันมีการติดต่อไม่ได้ใช่ไหม ถูกเพิกถอนใช่ไหม แล้วก็เราก็เปิดช่องแล้วว่าเจ้าของสินค้าในคลังนั้นน่ะมาติดต่อสรรพสามิตซะเพื่อเสียภาษีในมาตรา 50 วงเล็บ 2 ถูกปะเอ้ยวรรค 2 โทษทีค่ะ ถ้าคุณไม่มาเลยเนี่ย อำนาจอยู่ที่ใคร อำนาจอยู่ที่สรรพสามิตเต็มๆเลยว่าสินค้าในนั้นคืออะไร จะคืออะไรอะเหล้าเบียร์สุรายาสูบอะไรเงี้ย สรรพสามิตเอาไปขายทอดตลาดได้เลยนะ แล้วยัง มีหนำซ้ำเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดตามวรรคหนึ่งเมื่อหักค่าใช้จ่ายในการเก็บรักษา ค่าใช้จ่ายในการขายทอดตลาด และค่าเสียและค่าภาษีแล้ว ยังเหลือเงินอีกเท่าใด ให้แจ้งผู้ประกอบการอุตสาหกรรมนั้นมารับคืนแจ้งมารับคืนได้นะโอเคไม่มาใช่ไหมแต่ว่าเราขายทอดตลาดไปแล้วปุ๊บหักค่าใช้จ่ายปุ๊บแจ้งมารับคืน ถ้าไม่มารับคืนภายใน1ปีนับแต่วันแจ้ง ให้เงินนั้นตกเป็นของแผ่นดินนะ ตามมาตรา 53 เงินจะตกเป็นของแผ่นดิน มันจะมีกรณีบางอันที่เงินตกเป็นของสรรพสามิตเนาะ มันก็จะ คือค่อยๆอ่านไปค่อยๆทำความเข้าใจไปผูกสตอรี่ไปเรื่อยๆถ้าเป็นคลังสินค้าทัณฑ์บนเนี่ย สินค้าที่ตกค้างอยู่จากการเลิกกิจการถูกเพิกถอนใบอนุญาตหรือว่าติดต่อไม่ได้เนี่ยนะคะแล้วก็ไม่มาปฏิบัติตามมาตรา 50 วรรค 2 คือไม่มาเสียภาษีอ่ะ สรรพสามิตก็มีสิทธิ์เอาไปขายทอดตลาดแล้วการขายทอดตลาดเนี่ยเมื่อได้เงินมาเท่าไหร่นะคุณต้องหักค่าใช้จ่ายเช่นค่าเก็บรักษาก่อนค่าใช้จ่ายในการขายทอดตลาดและค่าเสียภาษีอันนี้ก็จำไว้นิดนึงเนาะเผื่อเป็นจริงๆเป็นช้อยน่าออกมากเลยนะไอ้ค่าใช้จ่ายเนี่ยแล้วพอหักเสร็จปุ๊บเหลือเงินเท่าใดเรียกเจ้าของมาเจ้าของสินค้าผู้ประกอบการอุตสาหกรรมนั่นแหละก็คือเจ้าของสินค้าในคลังสินค้าทัณฑ์บนนั้นน่ะมารับเงินคืนถ้าไม่มาภายใน1ปีก็ตกเป็นของแผ่นดินนะคะประมาณนี้ คลังสินค้าทัณฑ์บนพรบสรรพสามิตไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะก็จะประมาณนี้ค่อยๆทำความเข้าใจค่อยๆอ่านไปก็ไล่เรียงไปเป็นทีละส่วนทีละส่วนก็ได้